หนาวแล้วก็ต้องก่อไฟนะคะ เอากระดาษยัดเข้าไปก่อนนะคะ
กระดาษปีอะ โดล่าอย่ากัด นี่มานี่มา ดูเหรอ
โอ้ย แม่จ๋า
อีกด้วยไหม
ขั้นตอนต่อไปก็ต้องเอาฟืนเล็กใส่เข้าไปนะคะ
มา
นี่คือ kindling นั่นเอง
ปล่อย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 
แต่ตอนนี้
ปล่อยลูกปล่อย
สงสัยจะต้องไปเอาฟืน
ปล่อยมา
ใหญ่ด้วยเลยเพราะว่าเดี๋ยว
ปล่อยปล่อยปล่อย
ฟืนนี่ซื้อยังไง
มันติด
ปล่อยปล่อยดอลลาร์ปล่อยดอลลาร์ปล่อยแล้ว
ไม่ได้ซื้อต้องหลายปีแล้ว 2 ปีแล้ว
ปล่อยก่อนเร็ว ปล่อยก่อนดอลลาร์ปล่อย
ใช้
มีพอไปถึงนั้นทั้งตลอดหน้าหนาวเลยไหม
ปล่อยก่อนดอลลาร์
จะได้อีกปี2 ปีนะ
โอ้
หน้าบ้านมี
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าดอลลาร์ไม่ปล่อยจะเล่นยังไงอะลูก
ใช้
นี่ก็คือขี้ไต้ฝรั่งนะคะ
ใช้นี่เดี๋ยว
มาเร็ว
เย็นเลย
มันเป็นเหมือนก้อนน้ำมันก๊าซอะนะ
จ้ะ
โอ้โห โหดมากเลยนะจุดก่อนเป็นเราเราใส่ไปก่อนแล้วก็จุดไฟ
ไม่ให้เหรอ ไม่ให้เหรอลูก
ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ติดสิ
เหม็น
วิถีเซเลบวิถีเซเลบ
โอ้ยมันติดง่ายอยู่นะแสดงว่ามันแห้งมาก
ป้ากับนางทำทุกวันนะ
<laughs> คนที่จะมีเปลือกไม้เยอะนะ
ก็จากไม้ใหญ่เนี่ยพอมันแห้งแล้วมันก็หลุดออกมาอย่างเงี้ย นี่แหละที่ทำขนมชั้นอะทำไมมันถึงได้มันขนาดนั้น ก็เพราะว่ามะพร้าวเยอะไง
นี่
ไปเอาวูดดีกว่าไป
นี่ อุ้ย ผมเมียเขาหยอกกันน่ารัก
เขาพูดว่าอะไรนะ
เสือกเขาบอกเสือก
Well, I'm not there, stupid.
ไฟติดแล้วเสือกเอามาใส่
She said you're lovely.
No, she's not.
ผู้ชายไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับชีวิตเดีย
ฉันไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะ
ไปต่อค่ะ
อันนี้ลุกโชนแล้ว เอ๊ะอุ่นเร็วเหมือนกันนะเฮ้ยนมชั้น ว้าว
เหนียวนะคะมันเหนียวใส่แป้งมันเยอะไปแล้วมันจะ
เดี๋ยวจะลองชิมบะหมี่แห้งนะอยากกินบะหมี่แห้ง
ทำปรุงเอาเองนะเพราะว่าเดี๋ยวลวกเส้นให้แล้วก็ไปปรุงเอาเองเนี่ยอะไรเนี่ยแห้งก็
จ้ะ
เนี่ยนี่น้ำอันนี้มะนาว
ได้ค่ะได้
อันนี้พริกดอง
จ้ะ
อันนี้น้ำตาลเนี่ย
จ้ะ
ก็ปรุงเอา
โอเค
ดอลลาร์มาก่อนหน่อยเร็วดอลลาร์มาก่อน
เพราะว่า
ก่อนนะ
น้ำพริกหมี่แห้ง
กอดกันมา
เส้นหมี่
โอ้
แล้วนี่น้ำซุปมันร้อนอยู่เพราะว่าเพิ่งต้มเมื่อกี้นี้อุ่นให้เมื่อกี้
เออเส้นหมี่ก็น่ากินเนาะ อร่อย
บะหมี่นี่ไง
พอใส่
ลวกเลย
ไอ้ มะนาวเข้าไปแล้วอร่อย
ใช่ไหม
คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวต้มยำเหมือนกันนะคนนี้ก็เซเลบเหมือนกันค่ะเซเลบก็กินมากไป
กินสามชาม มาโดล่ามาโดล่ามา
โอ้ยโดดขึ้นโซฟาได้แล้ว
ได้แล้วจ้าเดี๋ยวนี้
โอ้โอ้โอ้
ตั้งแต่กระโดดได้นี่กระโดดใหญ่เลยนะ
อันนี้
โดด
โยนโยนโยนให้โยนให้อ่ะไป เอามา มาขึ้นมาเราเรากินนมชั้นนะลูก
แล้วอย่ามายุ่งกับฉัน นมฉันนะอย่ามายุ่งกับฉัน
กินนมชั้นนะลูก
เฮ้อเฮ้อ
อย่าเรียน
เรียนหน้าพี่เต้ยเลย
เรียนหน้าแล้วขนลุกเลย